สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา อาอธิบายถึงการเพิ่มผู้ว่าจ้างว่าคืออะไร ขอทำเป็นคลิปสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านเลยนะคะ เข้ามาสอบถามครูแอนว่า ยื่นขอเลขที่ใบจดแจ้งแล้วทำไมต้องเพิ่มผู้ว่าจ้างด้วย เพิ่มผู้ว่าจ้างคืออะไรคะครูแอน ไม่เก็ตไม่เข้าใจ เดี๋ยวครูแอนมาย่อยสั้นๆง่ายๆแบบนี้ให้ฟังค่ะการเพิ่มผู้ว่าจ้างนะคะ ก็คือการขอผู้ประกอบการหรือหรือนะคะ ผู้จัดจำหน่ายที่มันอยู่ด้านหลังกล่องด้านข้างกล่องนะคะ เวลาออกแบบฉลากออกแบบแพคเกจจิ้งนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ผลิตโดยสมมุตินะคะ ผลิตโดยบริษัท ไอ-คอสเมติก และจัดจำหน่ายโดยบริษัท เอ บี ซี Cosmetic หรือนายนางสาว หรือหจก.นะคะ เป็น หน้าที่มีหน้าร้านก็คือพวกพาณิชกิจก็ได้ นะคะ แล้ว ครูแอนแล้วหนูจะตัดสินใจยังไงดีอะว่าหนูจะขอแบบไหน เราก็ต้องย้อนกลับไปดูตัวเองก่อนว่า หนึ่ง เรามีบริษัทจำกัดหรือเปล่า เราเป็นนิติบุคคลหรือเปล่า สอง เราไม่มีแล้วเราเป็นบุคคลทั่วไปหรือเปล่า สาม เราเปิดเป็นหจก.หรือเปล่า สี่ เราเป็นบุคคลธรรมดาแต่มีหน้าร้านหรือเปล่า หรือที่เขาเรียกว่าพาณิชกิจอะค่ะ ถ้าคนที่มีหน้าร้านเนี่ยสามารถใช้ชื่อร้านนะคะ ในการยื่นขอเป็นผู้ว่าจ้างหรือผู้จัดจำหน่ายได้ เช่น นางสาวพัชรมน นางพัชรมน ตืดตืด เปิดร้านมีหน้าร้านชื่อว่า ไอ-คอสเมติก Shop เราก็สามารถใช้ชื่อว่า ไอ-คอสเมติก Shop มาเป็นชื่อของอผู้จัดจำหน่ายได้ แต่ต้องมีชื่อบุคคลและห้อยท้ายด้วยชื่อหน้าร้านนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วทำไมอ่ะ ก็จะขอเป็นผู้จัดจำหน่ายหรือเพิ่มผู้ว่าจ้างทำไมต้องใช้เอกสารเยอะแยะครูแอนเวียนหัว เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครูแอนจะมี เป็นเปิดหน้าจอให้ดูเลยว่าทำไมเราจะต้องมีเลข สิบสาม หลักของนิติบุคคลของบุคคลทั่วไปหรือหจก.นะคะ โอเค เราเข้ามาในหน้าจอของระบบเครื่องสำอางละ สังเกตไหมคะ ตรงนี้ มันจะมี ไอคอนนะคะ จัดการสถานที่เราคลิกเข้าไปปึ๊บ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นขอผลิต ขอนำเข้า ขอเก็บ ผู้ว่าจ้างผลิต ลูกค้าที่มาผลิตสินค้าทำแบรนด์กับครูแอน จำเป็นจะต้องเพิ่มผู้ว่าจ้างผลิตตรงนี้ และ ลูกค้านะคะจะอยู่ในฐานะของผู้ว่าจ้างผลิต ครูแอน บริษัท ไอ-คอสเมติก จะอยู่ในฐานะผู้รับจ้างผลิตนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปอ่ะมันจะมีข้อมูลซึ่ง ใครที่ไม่เคยเห็นอาจจะงงๆแต่ไม่ต้องสงสัย หลังจากที่ครูแอนนะคะ ขอเอกสารต่างๆถ้าเป็นนิติบุคคลก็ต้องเป็นหนังสือรับรองบริษัทถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็จะต้องเป็น สำเนาบัตรประชาชนเซ็นสำเนารับรอง รับรองสำเนาถูกต้องมานะคะแล้วก็อีกหนึ่งฉบับที่เพิ่มเติมจากเดิมก็คือหนังสือมอบอำนาจโดยที่ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ดีหรือบุคคลทั่วไปก็ดีจะต้องมอบอำนาจให้ครูแอนนะคะหรือบุคคลในบริษัทครูแอนเนี่ยไปดำเนินการเพิ่มผู้ว่าจ้างให้จะมีหนังสือมอบอำนาจพอเราเอาหนังสือมอบอำนาจพร้อมหลักฐานเอกสารทั้งหมดไปยื่นให้กับ สาธารณสุข หรืออย.หรือสาธารณสุขจังหวัดนั้นๆนะคะ เราก็อีกหนึ่งวันถัดไป เราต้องมาเพิ่ม ค้นหาตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหมคะมันจะมีเลขสิบสามหลักไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลบุคคลธรรมดาทุกคนเกิดมาจะต้องมีเลขสิบสามหลักเลขบัตรประชาชนถ้าเป็นนิติบุคคลก็จะต้องมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีสิบสามหลักเช่นเดียวกัน ครูแอนจะต้องเข้ามาทำการคีย์เลขสิบสามหลักตรงนี้ปึ๊บ สมมติอันนี้ละกันคีย์ไปละปึ๊บ และกดค้นหา กดค้นหา เห็นไหมคะ มันจะมีชื่อบริษัทขึ้น ที่อยู่ทั้งหมดเลขสิบสามหลักที่เราเอาไปไว้เราเอาเอกสารทั้งหมดไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะและหลังจากนั้นเราก็ต้องมาติ๊กตรงนี้ ปึ๊บอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแต่อันนี้คือทำไปเรียบร้อยละ แล้วก็เข้ากดบันทึกปึ๊บตรงนี้หลังจากนั้นชื่อของ แต่ละท่าน ทั้งบริษัทเอ่ยหรือบุคคลทั่วไปเอ่ยจะขึ้นเข้ามาในระบบ ของครูแอนหลังจากนั้นหลังจากขั้นตอนนี้แล้วนะคะครูแอนจะต้องทำการยื่นขอเลขที่ใบรับจดแจ้ง ในในหมวดของเครื่องสำอางนะคะครูแอนสามารถขอขอเลขที่จดแจ้งอะไรได้บ้างก็คือกลุ่มสกินแคร์บำรุงผิวเส้นผมหัวจดเท้าจุดซ่อนเร้น กลุ่มฟอกสีฟันยาสีฟันครูแอนสามารถขอในกลุ่มนี้ได้ทั้งหมดนะคะยกเว้นยกเว้นกลุ่มยาที่ครูแอนทำไม่ได้และในอนาคตต่อไปก็จะเป็นกลุ่มเครื่องมือแพทย์ซึ่งเป็นน้ำยาที่ควบคุมเชื้อยับยั้งเชื้อต่างๆนะคะ โอเค ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับการเพิ่มผู้ว่าจ้างแล้วนะคะว่าคืออะไรการเพิ่มผู้ว่าจ้างนะคะครูแอนย้ำอีกทีหนึ่งการเพิ่มผู้ว่าจ้างคือเราไประบุตัวตนว่าเราเป็นผู้ว่าจ้างบริษัท ไอ-คอสเมติก ลูกค้าคนที่เพิ่มผู้ว่าจ้างคือผู้ว่าจ้างผลิต บริษัท ไอ-คอสเมติก หรือครูแอนเนี่ยจะเป็นผู้รับจ้างผลิต และในขณะเดียวกันเมื่อเพิ่มผู้ว่าจ้างอะไรเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าคือผู้จัดจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ถ้าชอบสาระความรู้อย่างนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจ ไอ-คอสเมติก และครูแอน Branding Expert นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ